สวัสดีครับผมจตเจษฎาโคสุวรรณ ตำแหน่งสุรกรรม แผนกพาราธิการกองบินหกครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ ทับทิม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริการแผนกพลาธิการกองบินหกค่ะ
วันนี้จะมาทำ ที่ตั้งป้ายเมนูนะครับ หนึ่งก็จะมีสี เอาไว้ ชุบ เส้น ได้นะครับ สองก็เป็นไม้ติมนะครับ สามเป็นกาวสี่ก็เป็นกระถางต้นไม้ที่เหลือใช้แล้ว ห้าก็จะเป็นเชือกนะครับ หกก็จะเป็น มีดคัตเตอร์ เจ็ดเป็นไกรครับแปดกระดาษลังครับ
ทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากเอาเชือกนี้นะคะ แบ่งมาเพื่อที่ว่าเราจะมาย้อมสีนะคะ ตามที่เราต้องการอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสีม่วงหรือสีเขียวก็ได้ เพื่อนๆอาจจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ เมื่อย้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปพักไว้ให้แห้ง
Two thousand years later.
พอพักไว้ให้แห้งแล้ว เราก็นำมา ขดให้ได้ลักษณะดอกไม้แบบนี้นะคะ จากนั้น กระดาษนี้นะคะ เอากระถางเหลือใช้ของเราเนี่ยวัดให้มีขนาดเลยมาสักประมาณ เล็กน้อยนะคะ เพื่อทำเป็นฐาน ตัดออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็ จะนำกาวนะคะ ทาโดยรอบกระถาง
Five minutes later.
พอทาโดยรอบกระถางเสร็จนะคะ เราก็จะนำเชือกเนี่ยขดขดขดพัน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 ให้รอบ
A few moments later.
ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นดอกไม้ที่เราเตรียมไว้ ที่เราประดิษฐ์ไว้ อันนี้เป็นเป็นก้านดอกไม้ เราก็นำมาติดกาวตกแต่งนะคะ ให้เหมาะสมสวยงาม จากนั้น ฐานที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ นำมาทากาว แล้วก็ติดอย่างนี้นะคะ ไม้ติมที่เราเตรียมไว้ นะคะ เสียบลงไป นะคะเพื่อนๆเสียบลงไปนะคะเสียบลงไป นี่ค่ะ เรียบร้อย ที่เสียบเมนูอาหารบนโต๊ะค็อกเทลค่ะ สำหรับที่ตั้งเมนูอาหารนะคะบนโต๊ะค็อกเทลนี้นะคะ เราสามารถปรับให้มีขนาดเล็กใหญ่ได้ตามความต้องการและก็ความเหมาะสมของโต๊ะค็อกเทลที่เราจะไปจัดนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ทับทิม
ผมจทเจษฎาโชติสุวรรณ
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ